เวลาที่มันมีความรู้สึกอารมณ์เราก็ต้องมีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวเอง ในการที่จะตั้งสติยอมรับอารมณ์ทุกข์ ไว้ที่หัวใจแล้วก็หายใจเข้าออก ไปในช่องอกเหมือนหายใจเข้า เข้าไปลดหัวใจแล้วก็ออกจากหัวใจออกไป หายใจเข้าก็ใช้ลมแล้วลดผ่านหัวใจออกไป ออกก็ลดผ่านหัวใจออกไปทำอยู่อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือจะใช้คำบริกรรมด้วยก็ได้สติที่มันไปตั้งและยอมรับไปด้วยลมหายใจ เราทำไป เมื่อไหร่ที่จิตเกิดสงบระงับอารมณ์ที่มันเจ็บปวดเราเนี่ยมันจะดับเป็นอนัตตาให้เราเห็นเลย
In the past session, talked about the way to end suffering. One way is to know the breathing. When you inhale, when you exhale, you see the breathing goes into your lungs, and you put your awareness in the middle of your mind here and see the breathing, and that's the way to end the suffering.
เมื่อไหร่ที่อารมณ์ดับสงบไปแล้วเราก็ต้องฝึกต่อไป ในการที่จะรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจทุกครั้งที่จะมีความคิดเรื่องนั้นเข้ามารีบรู้ตัวอยู่กับลมเพื่อ ไม่เพลินไปกับความคิดเหล่านั้นให้เกิดอารมณ์ขึ้นมาอีก
Once you've been practicing and the suffering has ended by this practice, you also keep doing that, trying to keep doing that. So when new feelings come to your mind, just know and aware of yourself.
สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็ถูกผลักแล้วก็ตัดขาดออกไปจากความยึดมั่น
In the end, these feelings will be end.
แต่ส่วนใหญ่แล้วพอคนเราฝึกแล้วอารมณ์ทุกข์หายเราก็เลิกเหมือนกันเลิกภาวนาต่อ
Many of us, when you've been practicing doing this thing, once you can end the suffering, so you stop the practice.
ธรรมะเลยไม่ลงหลักปักฐานในใจเลย
So that's the reason why Dhamma hasn't settled down in their mind.
มันกลายเป็นแค่ยาแก้ปวดชั่วคราว
It's become like a paracetamol. <laughs>
ชีวิตก็เลยเหมือนเดิม
So life hasn't changed.